สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศิรินยาจันทบาล ครูผู้รับผิดชอบ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนขอนแก่นพัฒนศึกษา ขอรายงานการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนขอนแก่นพัฒนศึกษา โดยสังเขปดังนี้ โรงเรียนขอนแก่นพัฒนศึกษา ได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา สิบแปด ปี อย่างเป็นระบบครบ ห้า ขั้นตอน ดังโฟลว์ชาร์ตกระบวนการดำเนินงาน วิธีดำเนินงาน หนึ่ง การรู้จักนักเรียนรายบุคคล มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน และมีการเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โดยครูทุกคนจะต้องดูแลนักเรียนในอัตราส่วน ครูหนึ่งคนต่อนักเรียน สิบห้าถึงยี่สิบ คน สอง การคัดกรองนักเรียน มีการคัดกรองนักเรียนจากข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ข้อมูลด้านการเรียน การออกเยี่ยมบ้าน การสังเกตพฤติกรรม การสัมภาษณ์ แบบประเมินสุขภาพจิต เอส ดี คิว สรุปได้ดังกราฟ จากกราฟจะเห็นว่าตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละของกลุ่มปกติจะเพิ่มขึ้น ส่วนร้อยละของกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหาจะลดลงตามลำดับ สาม การส่งเสริมพัฒนา โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนตามความสนใจ ตามความถนัด ตามความสามารถ ดังต่อไปนี้ กิจกรรมโฮมรูม การออกเยี่ยมบ้าน การจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมห้าสอ กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมกีฬาภายใน กิจกรรมวันสำคัญของชาติ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันสุนทรภู่ วันภาษาไทยแห่งชาติ กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ โครงการทัศนศึกษา โครงการอ่านออกต้องเขียนได้ พิธีไหว้ครู กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมชุมนุม สี่ การป้องกันและการแก้ไขปัญหา ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ให้คำปรึกษา สอง เชิญผู้ปกครองมาพูดคุยปรึกษาหาแนวทางแก้ไข สาม การตรวจหาสารเสพติด นอกจากนี้ยังได้รับความช่วยเหลือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสำราญ โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น สถานีตำรวจภูธรเวฬุวัน เทศบาลตำบลสำราญ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ศูนย์บำบัดยาเสพติดขอนแก่น สโมสรฟุตบอลขอนแก่นยูไนเต็ด ห้า การส่งต่อ มีการประสานงาน ส่งต่อให้หน่วยงานอื่น กรณีที่พบปัญหา และมีความจำเป็นต้องส่งต่อ เช่น โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ความสำเร็จที่ได้รับ จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง จริงจัง นักเรียนได้รับการดูแลเอาใจใส่ ส่งผลดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเสี่ยงลดลง อัตราการไม่จบหลักสูตรตามที่กำหนดไม่ถึงร้อยละหนึ่ง อัตราการออกกลางคันมีน้อยมาก นักเรียนมีความสุข มีความพึงพอใจที่ได้ศึกษาที่โรงเรียนขอนแก่นพัฒนศึกษา รางวัลที่ได้รับ รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ระดับเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับทอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย นักเรียนมีความปลอดภัยทุกด้าน โดยเฉพาะปัจจุบันซึ่งเป็นช่วงแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า โควิด สิบเก้า จากความสำเร็จดังกล่าว จึงส่งผลให้ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ ไว้วางใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน ปัจจัยแห่งความสำเร็จ หนึ่ง ระบบมีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานที่ชัดเจน สอง คน ทีม ผู้บริหารตระหนักและให้ความสำคัญ ครูบุคลากรมีความรับผิดชอบ มีการทำงานเป็นทีม ผู้ปกครองและชุมชนให้ความร่วมมือกับโรงเรียน สาม การจัดการ มีการสร้างความตระหนักให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีการกำหนดบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ มีการสนับสนุนงบประมาณ จุดเด่น ครูรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลทุกคน จุดอ่อน สภาพครอบครัวของนักเรียนบางคน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนลิศราสายแวว นักเรียนโรงเรียนขอนแก่นพัฒนาศึกษาค่ะ ความรู้สึกของหนูต่อระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนขอนแก่นพัฒนาศึกษา คือการที่โรงเรียนมีการส่งเสริมความสามารถของนักเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ดนตรี ศิลปะ กีฬา และกิจกรรมของกลุ่มสาระต่างๆ อีกสิ่งหนึ่งที่หนูประทับใจคือ การที่ได้เห็นครูมีความเอาใจใส่ต่อนักเรียน นักเรียนคนไหนที่โดดเรียนหรือมาสายบ่อยๆ คุณครูก็จะติดตามแล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือ จนนักเรียนเข้ามาเรียนตามปกติ หนูมีความประทับใจตรงจุดนี้ค่ะ การที่โรงเรียนขอนแก่นพัฒนศึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทำให้หนูรู้สึกมีความสุข อบอุ่น มีความมั่นใจ รู้สึกปลอดภัยเวลาที่อยู่โรงเรียนค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงาน ชุมชนผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือช่วยเหลือ สวัสดีค่ะ